นบุรี คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระเทพ ท่านทั้งหลายครับวัด เฉียดร้อยนะฮะแล้วก็เป็นพระเถระอ่านพระครูสังฆบริรักษ์ได้เมตตาเข้ามาในกำหนดการขอทุนด้วยนะครับ ผมได้ทราบมาว่า ญาติโยมทั้งหลายเมื่อสักครู่ และในวันนี้นะฮะขอกราบเรียนปฐมเจดีย์และท่านพระครูสิริวรธรรมาภินันท์วัดวัดหลักสี่ และอาราธนาท่านเป็นการถวายเกียรติท่านนะครับ เจ้าคณะจังหวัด สมุทรสาครญาติโยมจะเห็นว่าราชทินานามนั้น จาก ไตรสุดท้ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเทพสุวรรณโมลี ที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด นี่นะครับท่านทั้งหลายนั่งอยู่โดยปกติครับยืนแล้วยืนเลยครับยืนแล้วยืนเลย ครับนับเป็นการ ประกอบพิธีบำเพ็ญโดยหลวงปู่พระครูสังฆบริรักษ์ทองย้อยเมตตาประชารักษ์ ก็พระนิรัญญบัตรอดีตเจ้าวาดวัดไร่ขิง หลวงปู่พระสาอาวุโสสูงส่งในวัดไร่ขิง ซึ่งได้ซาบซึ้งแก่โยนพลใน ประกาศการขึ้นวางดอกไม้ ญาติโยมต่อจากพระสงฆ์ชุดขาวนะครับ
เว้นว่างดี
เสมอกัน มีทิฏฐิเสมอกัน มีความเป็น และในนามของ ของบริษัท นำมาทำบุญด้วยในวันนี้หลายพันชุดยาหม่องครบเลยอยู่ในถุง นะ อันนี้นี้ผมยังไม่ได้พูดถึงท่านเลยเพราะว่าผมยังไม่ได้กินน้ำชาท่านเลย นะ หลวงพี่ก็เดี๋ยวผิด เดี๋ยวผิด